ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ศุกร์ 27 พฤศจิกายน 2563 ครับ 12:16 น.หรือเที่ยงนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่า คืออย่างนี้ฮะ หลังจากที่คุณกนก รัตน์วงศ์สกุลนะครับ คุณอัญชลีไพรีรัตน์ได้ ยกทีมออกจากเนชั่นไป ตอนแรกจะไปอยู่ช่องเนชั่น โนไม่ใช่เขาเรียกช่อง NEW 18 นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงจอเลยครับ แล้วก็มีข่าวออกมา มีข่าวเรียกว่าติดอันดับใน Google News ด้วยนะครับแฟนรายการฮะเนี่ยฮะ มาเมื่อ 22 นาทีที่แล้วเองนะครับ 22 นาทีที่แล้วผมก็เลยแวะเข้าไปที่ Twitter ก็ลองดูเพื่อได้ข่าวในเชิงลึกขึ้นมา ดูตรงนี้ก่อนเขาบอกว่า แดงเจ้าของ New 18 กับต้อยสนธิยานยังตกลง เรื่องการทำรายการข่าวไม่ได้ และมีทีท่าว่าแดงจะเทต้อย งานนี้เจ๊ปองสันติสุขธีระกนกบรรดาลูกทีมของต้อยคงเคว้งคว้างอีก เห็นยังพลังการแบนของประชาชน แดงคือใคร คุณประภา ศรีนุรัตน์เหตระกูลเจ้าของช่องครับ เจ้าของช่องอ้าวแสดงว่ายังไม่ได้ลงจอเลยนะเนี่ย เดี๋ยวครับ แล้วก็มีผู้กองปูเค็มบอกว่าเมื่อปองกนกอดีตนักข่าวเนชั่น กำลังตกที่นั่งลำบากเราจะช่วยเหลือ พวกเขาอย่างไรดี นะฮะช่อง 18 ยังไม่โอเค ใช่ตั้งสำนักข่าวเองอ่ะ ก็มาทำ YouTube ไป ใช่ ถ้ามั่นใจว่าตรรกะตัวเองสิ่งที่ถูกต้องแล้วเดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าเอง แข่งกับจอห์นวินยูไปเลย อันนี้ถูกต้องนะใช่ใช่ ทำแบบเนี่ยทำแบบผมนี่แหละช่อง YouTube เนี่ยครับ มติชนเอามาลงเลยครับ มติชนยังไงผู้กองปูเค็ม กนกปองตกที่นั่งลำบาก ช่อง 18 ไม่โอเคชาวเน็ตสวนกลับ แบนได้ผล นี่ครับ อันนี้ผู้จัดการออนไลน์นะครับกนก รัตน์วงศ์สกุลพิธีกรดังแจง1ธันวาคม ยังไม่ได้ออกรายการเผยบางช่อง ติดต่อมากำลังเจรจากันอยู่แย้มเร็วๆนี้มี ได้เจอกันในช่องที่น่ารัก มีน้ำใจ หลังผังรายการช่อง18 นิว 18 ไร้เงาครับ อ๋อผู้จัดการขอบคุณมากฮะ นี่ครับ ยังไม่ได้ออกรายการนะครับ จากผู้จัดการนะครับขอบคุณผู้จัดการฮะอ่านฮะกนก รัตน์วงศ์สกุล พิธีกรดังแจง1 ธันวาคมยังไม่ได้ออกรายการเผยบางช่องติดต่อมากำลังเจรจา นี่ครับ รออยู่นะครับ โอ้โห ช่องใหม่กนกน่าจะช่องที่บอยถกลซื้อหรือเปล่า กำรุณาวัติโลโก้สโลยไปตามกรรม2ชั่วโมงที่แล้วครับสลิมลอเกอร์ นิว 18 เปิดผังรายการเดือนธันวาคม ไม่มีเจ๊ปอง ไม่มีเจ๊ปอง เดี๋ยวครับลองค่อยๆดู ล่าสุด นะครับ16 นาทีที่แล้วผู้กองปูเค็มบอกว่าช่อง18ยังไม่รับเจ๊ปองกนกทำงานป้าสลิม ป้าสนิมอะไรบอกรัฐบาลช่วย โอเค อันนี้ผู้กองปูเค็ม โอ้ยโทษฮะ ผู้กองปูเค็มทำไมถามอย่างนี้นะ เปิดช่องเองเลยถูกต้องฮะ เปิดช่องเอง work สุด วัดกันไปเลย วัดกันไปเลย โอเคครับไปรายการขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ